สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนผักอีกแล้วนะคะ ผ่านไป 4-5 วันนะคะ เผลอแป๊บเดียวลูกโตแล้วนะคะ เท่านิ้วก้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะโอ้ลูกโตมากดูสิคะ เท่านิ้วก้อยมือแล้วนะคะ ผ่านไปแค่5 วันเอง แต่มันก็เริ่มมีมดแน่อยู่เด้ เริ่มมีมดแดงแหมมันสิมัน แล้วก็เป็นเพียได้บัดนี้มด
ฉีดยา
เนี่ยค่ะพามาดูสวนแตงนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่านไป 4-5 วันกลับมารีวิวให้ดูอีกนะคะลูกโตเท่านิ้วก้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะพามาดูนะคะ นี่ค่ะ ก็กำลังรดน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือมะเขือก็กำลังงามนะคะ เนี่ยช่วงมันเป็นดอกเป็นหน่วยเนี่ยต้องแบบว่า อันเลี้ยงน้ำเนาะ <laughs> นี่ค่ะสวยมากนะคะ ต้นมะเขือนะคะ ไม่รู้ว่ามะเขืออะไรนะคะ เนี่ยค่ะเป็นมะเขือเปราะหรือเปล่า หรือว่ามะเขือคางคางคกโอ้ไม่ใช่นะคะมะเขือเปราะนั่นแหละมั้งเนาะเจ้ามะเขือยังหล่ะเบิ้งหน่วยมันใหญ่ก่อนยังว่าอันนี้นี่นะคะ ผ่านไป5 วันนะคะ ดอกทานตะวันเบ่งบานแล้วนะคะ สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ ทานตะวันนะคะ ดอกสวยๆนะคะอุ้ยสวยมากเลย sunflower นะคะ สวยมากนะคะ ดอกทานตะวันของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูไอ้นี่อีกนะคะ ว่าจะติดลูกหรือเปล่านะคะ รอดูบวบนะคะ ว่าจะติดลูกหรือเปล่าเนี่ยแหละค่ะ พามาถ่ายให้ดูนะคะ หลายๆวันเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนก็จะมาถ่ายให้ดูครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาทุกวันเดี๋ยว FC จะเบื่อนะคะนะคะ แต่ว่าแตงอะดกมากนะคะ ลูกก็โตเท่านิ้วก้อยแล้วนะคะ โตเร็วมากนะคะ แบบว่าพอน้ำพอปุ๋ยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็ได้กินว้ายมึงนี่ใหญ่เหรอตัวนี้แม่เบิงมันคือใหญ่ไว้แท้พุ่นนะ
กัดกิน
อุ้ยลูกโตมากค่ะ FC ดูสิปลูกแป๊บเดียวเอง ผักปลอดสารพิษนะคะ เนี่ยเป็นแตงปลอดสารพิษนะคะ กินแล้วไม่มีพิษมีเดชเนี่ย
ผู้ชายสูงไว้เตียง
<laughs> กินแล้วแบบว่าไม่มีพิษมีภัยต่อร่างกายนะคะ เพราะว่าเป็นพืชผักที่เราปลูกเองนะคะ
เลี้ยง
ปลอดสารนะคะ กว่าจะได้กินนะคะ โอ้โห ว่าจะเป็นลมไปหลายรอบแล้วนะคะ คนปลูกนะคะ แต่ว่าลูกโตมากเนี่ย
สำบายแค่ซื้อกิน
<laughs> เอาซื้อกินมันสำบายอยู่แต่มันกระบ้อนว้ายเบิ่งหน่วยนั่นจนว่ากินได้แล้วนะเจ้าเห็นยักเทียบ่
ไป
ผุ่นข้างในผุ่นโตมากพุ่นนะลูกใหญ่มากนะคะ ผ่านไปแบบว่าหลายวันแบบว่ามาดูอีกครั้งหนึ่งเหรอลูกโตมากนะคะ นะคะก็โตมากนะคะ เอาไปกินกับป่นปลาทูก็อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ
แตงสิพ่อเอาแนวเลย
ฮะ
บ่เห็นด้วยแตงจนแตงสิพ่อเอาแนวเลยสิ
เออ เจ้าเป็นผู้ปลูกเจ้าคือว่าเด็ดไปกิน ฉันเห็นหลายหน่วยอยู่ได้สองหน่วยแล้ว
เพิ่มกำลัง
นี่นะคะ แบบว่าลูกโตมากนะคะ แตงกวานะคะปลอดสารพิษค่ะ
โอ้
เอากระเด็ดไปกินที่ละเป็นขวัญกำลังใจเจ้าเป็นผู้ปลูก
เออเด็ดมาให้กูตั้งค่ากิน
นี่นะคะ เราก็จะมาดูนะคะ เราจะมาดูนะคะว่า โอ้โห ฝีมือตัวเองนะคะลองกินดูสิคะเป็นรสชาติยังไงนะคะปลอดสารพิษ กรอบอร่อยไหมคะ
กรอบจริงๆหวาน
เออใส่เอาใส่ถือมาให้หันหน้ามาให้ฉันเบิ่งดู เออหวานอร่อย
หวานอร่อย
ฝีมือเจ้าของเป็นยังไงแบบนี้หายเมื่อยไป หาได้ชิมมันผลงานเจ้าของ
โอ้ยกูใจกันตาก็จะ
<laughs>
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะได้ชิมแบบว่า ผลงานตัวเองนะคะ ได้แบบว่าผลผลิตออกมา
หวานดี
หวานกรอบอร่อยนะคะแล้วมีหน่วยหนึ่งแหละซ้ำกันอยู่เหมือนกัน
แตงปลอดสาร
แตงปลอดสารพิษนะคะเนี่ยค่ะ ก็มารีวิวให้ดูนะคะนี่แหละค่ะปลูกเองนะคะ ไม่ขี้เกียจขยันแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าก็ได้กินนะคะ ของตัวเองนะคะ ซื้อกินมันก็สะดวกสบายอยู่ แต่มันไม่สบายตรงที่ล้วงกระเป๋าเงินตัวเองนี่แหละค่ะ มีหลายลูกนะคะ เอาไปกินกับแกล้มกับป่นปลาหรือว่าเอาไปกินกับ อะไรนะ กินกับลูกชิ้นกินกับอะไรเงี้ยนะคะ มีหลายลูกมากค่ะก็พามาอัปเดตดูผลงานนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ FC ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนะคะ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย